วันนี้วันที่ 14 กุมภาวันแห่งความรักนะครับ ก็เลยจะมาพูดถึงคาถาแห่งความรักในทางพระพุทธศาสนาของเราบ้างนะครับ คาถาเหตุเกิดแห่งความรักนะครับ ใจความย่อก็คือว่าความรักนั้นย่อมเกิดขึ้นด้วยเหตุ 2 ประการนะครับ ความรักจะเกิดขึ้นเพราะเหตุ 2 ประการก็คือ ปุพเพสันนิวาสนี่นะฮะ ก็คือการเป็นผู้เคยอยู่ร่วมกันมาในชาติก่อนๆนะครับ เคยเป็นพ่อเป็นแม่ เคยเป็นสามีภรรยา เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนนะครับ เคยเป็นอะไรกันมาในชาติก่อนๆนะครับ เคยทำสิ่งที่ดีๆร่วมกันมาในชาติก่อนๆนี่นะครับ ที่ 2 ก็คือสาเหตุที่ 2 ก็คือ ปัจจุปปันนหิเตนะวา นี่นะครับ ก็เพราะความดีความเกื้อกูลกันในปัจจุบันนั่นเองนะครับ ความดีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะฮะ คาถานี้ก็ถือว่าเป็นคาถาที่แปลยากคาถาหนึ่งเลยนะฮะ เพราะจะต้องเพิ่มศัพท์จำนวนมากเข้ามาให้ได้ความหมายนะครับ เราก็มาลองแปลกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ Uparaṃ vā อันว่าดอกอุบลหรือ Sesajarajapupphaṃ vā หรือว่าอันว่าดอกไม้อันเกิดในน้ำอันเหลือ Nissāya อาศัยแล้ว Dve kāraṇāni ซึ่งเหตุทั้งหลายสอง Udakaṃ ca eva คือซึ่งน้ำด้วยนั่นเทียว Kaddamaṃ ca คือซึ่งเปลือกตมด้วย Jāyate ย่อมเกิด Udake ในน้ำ Yathā นะครับ ตรงนี้เป็น yathā ฉันใด Taṃ pemaṃ อันว่าความรักนั้น jāyate ย่อมเกิด Dvehi kāraṇehi ด้วยเหตุทั้งหลายสอง Pubbe sannivāsena vā นะครับ ตรงนี้เป็นวาศัพท์ คือด้วยการอยู่ร่วมกันในกาลก่อนหรือ Paccuppannahi tena vā หรือว่าคือด้วยความเกื้อกูลอันเกิดขึ้นเฉพาะแล้ว Evaṃ นะครับ evaṃ ฉันนั้นนะฮะ evaṃ ตรงนี้ คาถานี้ก็ปรากฏอยู่ในหนังสือธรรมบทภาคที่ 2 นะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเอาไว้ในเรื่องของนางสามาวดี ธรรมบทภาคที่ 2 นะครับผม ถ้าประสงค์จะศึกษา อยากจะทราบเนื้อเรื่องที่ละเอียดก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในหนังสือธรรมบทนะครับ ภาคที่ 2 นะฮะ ความรักในทางพุทธศาสนานะครับ วันนี้วันแห่งความรัก ความรักในทางพระพุทธศาสนาก็คือความเมตตาปรารถนาดีต่อกันและกันนะฮะ